เปิดแล้วหน้าจอมี ไฟฟ้าสถิตทำงานนะครับ ดังชุบชับ นะครับ มีเสียงด้วยนะครับนะแต่ว่าปิดเนี่ยตอนปิดเพื่อนๆดูตรงนี้นะมันจะเป็นเวอร์เสียนะดู นี่เห็นไหมแวบ ใช่ไหมมันจะเป็นเวอร์เสียไหมหรือยังไง มันมีเสียงแวบ นะครับดูนะ เพื่อนๆอาจจะยังไม่ทันได้สังเกตนะดู นี่หน้าจอทั้งจอนะเดี๋ยวดูตรงนี้ จอบนไม่มีนะไม่ติดนะครับดูนะครับน่ะแค่นี้นะ CS29Z50ML นะครับ มันก็จะมี ผมคิดว่ามันจะต้องไปดูภาคเวอร์นะภาคเวอร์ก็อยู่ตรงนั้นนะเนาะนะครับ เดี๋ยวมาดูข้างล่างของวงจรก่อนนะครับเราจะมาวัดไฟดู มันแวบบัดหนึ่งนะครับนะมันแวบบัดหนึ่ง มันไม่เต็มจอนะแวบบัดหนึ่ง คือการแวบบัดหนึ่งเนี่ยผมจะเล่าให้เพื่อนฟังนะมันแวบบัดหนึ่งเนี่ยนะ ก็หมายความว่าในส่วนของไฟสกรีนไฟไส้หลอดไฟอะไรต่างๆมันมีหมดแล้วล่ะนะครับมันมีแล้วภาคไฟสูงก็มีแล้วล่ะนะครับไฟแบกทำงานแล้วมันถึงมีแสงนะครับ แต่มันเป็นแสงแวบบัดหนึ่งเนี่ย <laughs> ตรงนี้เนี่ยเวอร์มันเสียยิงเปล่าวะเนี่ยนะครับแต่ว่าตัวนี้โอ้รู้สึกว่าเขาจะทำการระบายความร้อนที่ดีมากเลยนะครับนะเพื่อนๆสังเกตนะครับนะ เนี่ยเราก็มาก๊อปปี้ฝีมือเขานี่แหละ นะครับเรามาดูเป็นตัวอย่างเราก็จะก๊อปปี้ฝีมือเขานี่แหละ นะ <laughs> ดีเหมือนกันเลยสงสัยว่าทรานซิสเตอร์ฮอตัวนี้มันจะร้อนมากอะเนาะนะครับ ทนมากเลยเนี่ยฝุ่นจับแล้วเนี่ย ไม่รู้ซ่อมแต่เมื่อไหร่เนี่ยแสดงว่าถ้าเกิดว่าเราเจอปัญหาในส่วนของทรานซิสเตอร์ฮอร้อน เราต้องทำเหมือนเขาเลยนะ ก๊อปปี้ฝีมือเนี่ยเดี๋ยวมาดูด้านล่างของแผ่นวงจรก่อนนะเพื่อนนะ ครับ กรณีมาดูด้านล่างของแผ่นวงจรนะครับเพื่อนๆนะครับนะเพื่อนๆดูเลยนะครับตรงนี้คือ IC Ver นะครับนะ IC Ver <laughs> ทีนี้ไอ้ตรง IC Ver เนี่ยอยู่ตรงนี้แล้วทีนี้ไฟที่มาเลี้ยง IC Ver มันอยู่ตรงนี้นะครับ แท่นนี้คือ KSDA นะ KSDA นะครับท่านเพื่อนต้องการที่จะไปโหลดวงจรเพื่อนๆไปโหลดหาแท่น KSDA นะครับไม่ต้องไปโหลดรุ่นของ ทีวีเครื่องนี้ก็ได้นะครับไปโหลด พิมพ์หา KSDA นี่ก็มีมาให้โหลดแล้ว ทีนี้นะครับเห็นรอยที่มันร้อนมากเลยเนี่ยนะครับตรงตัวต้านทานเนี่ยแม่โอ้ขยับที่จะหลุดแล้วเนี่ย ตัวต้านทานร้อนมากนะครับเราก็มาดูหน่อยว่าไดโอดเสียเปล่านะครับนะตรงนี้นะครับ แต่เป็นในลักษณะแบบนี้เนี่ยมันน่าจะมีไฟนี่หายไปแล้วล่ะนะครับเดี๋ยวเราก็ต้องมาลองวัดดูแล้วกันนะครับว่าไฟหายไปจริงไหม นะครับนะ <laughs> มันเป็นอย่างนั้น เดี๋ยวมาดูด้านบนของตรงนี้สักเล็กน้อยนะครับเดี๋ยวล้างก่อนจะได้ใสๆ ชุบด้วยทินเนอร์นะครับเอาแปรงชุบทินเนอร์นะครับนะเพื่อนๆนะครับเห็นไหม ใสขึ้นมาเยอะเลย นะครับนะ ตรงนี้นะตรง R เนี่ยครับโอ้ไม่ค่อยสะอาดเลย แปรงสกปรกหน่อยนึงเนี่ยมันจะมีไดโอดนะ405นะครับอยู่นี่นะครับนะแล้วก็มี R นะครับ มันน่าจะขาดหรือเปล่า แต่ว่า IC นี่ก็คงจะมีปัญหาแล้วล่ะ เดี๋ยวดูก่อน ทีนี้นะเพื่อนๆในกรณีที่เราเห็นเป็น R ที่มีความร้อนสูงแบบนี้ มันก็มีโอกาสที่จะขาดได้นะครับเดี๋ยวเรามาลองวัดดูว่า R ตัวนี้มันจะขาดหรือเปล่านะครับนะเพื่อน มันเป็น R field นะตัวนี้นะตั้งมิเตอร์คูณ1นี่แหละนะครับ มันไม่ค่อยชัดแล้ว โทรศัพท์เครื่องนี้มันไม่ค่อยชัดเจนแล้วนะเพื่อนนะ ไม่เป็นไรนะกล้องมันหมดสภาพแล้วนะครับ ฝุ่นมันเข้าเยอะแล้ว เลนมันเลยมีปัญหา นะครับมันขาดไปแล้วนะ มิเตอร์ข่อยก็ว่าจะไปซื้อทานจังเถื่ออยู่เว้ย สร้างหัวมันตอนนอกพี่น้อง โอ้ยเว้ย เดี๋ยว ไม่เป็นไรนะครับเครื่องมือผมมันอย่างนี้แหละอุ้ยอาไม่ขาดนะครับอาไม่ขาด อาสองตัวไม่ขาดเลยเอาวัดมิเตอร์ไอ้วัดตรง ไดโอดนะขึ้นข้างไม่ขึ้นข้างไหมนะครับ อย่างนี้ขึ้นข้างนะครับสลับขา โอ้สลับขาก็ขึ้นอีก ถ้าเป็นแบบนี้วัดในวงจรไม่รู้เรื่องนะเราจะลองวัดไดโอดดูนะครับเดี๋ยวผมก็จะทำการ วัดไดโอดนะครับแต่ไม่ได้วัดในวงจรนะทีนี้วัดในวงจรไม่รู้เรื่องเลย มันขึ้นสองข้างหรือว่ามันจะเสียหรือเปล่า นะครับ เดี๋ยวลองดูกันก่อนนะครับนะ เดี๋ยวทำอย่างนี้มันจะเป็นยังไงนะครับ ให้ความร้อนแล้วเขี่ยขาขึ้นมาตรงๆหน่อยนึงแล้วก็เอาตะกั่วออกเนี่ยแหละ โอ้ด้านนี้ทำยากไว้เอาด้านนี้ดีกว่าเนาะ เนี่ย โอเซเลยทีนี้ดูดตะกั่วออกก่อนนะ ทีนี้นะครับก็งัดขึ้นมานะครับเนี่ยไดโอดงัดขึ้นมานะครับ มีไดโอดจ่ายไฟไดโอด rectify นะมันออกจาก ในส่วนของ ไฟแบกนะครับมานะครับนะ ที่วัดในวงจรมันขึ้น2ครั้งนะครับ แล้วทีนี้ก็ลองมาทดสอบดู โอ้ยมันค่อนข้างที่จะขึ้นครั้งเดียวแล้วล่ะครับลอยออกมาเนี่ยนี่ขึ้น1ครั้ง สลับขานะครับสลับขา ไม่ขึ้นเลยแสดงว่าดีอยู่นะครับตัวนี้ก็ใส่กลับคืนเข้าไปนั่นแหละนะครับเพื่อนๆนะครับเห็นไหมครับเพื่อนๆการตรวจเช็คดูอาขาดไหมนะครับไดโอดเสียหรือไม่อย่างไรนะครับ วัดในวงจรขึ้น2ข้างเลย ถอดออกมาขึ้นข้างเดียวดีเสยเลยเนี่ยครับงานอิเล็กทรอนิกส์ก็เป็นแบบนี้ ทั้งที่รู้ว่าไอซีมันเสียเนาะ กุมวัดเสยอยู่ <laughs> โอเค เปลี่ยน IC เถอะ มันจะได้ไม่เสียเวลามากนะครับ มีหลายคลิปนะครับเกี่ยวกับเวอร์เสียนะครับช่างวิทย์ เลิงนกทาได้ทำไว้เยอะแยะเลย เพื่อนๆตามดูได้นะครับ ซัมซุงนี่แหละแท่นนี้เลยล่ะนะครับ ตัวนี้ก็พอเป็นแนวทางนะครับสำหรับผู้ที่เข้ามาชม นะครับ LA 78045 ตัวนี้ก็ พังไปที่เรียบร้อยแล้วล่ะนะครับ เพราะว่าโหลดไฟนะ ร้อน <laughs> มีตัวเดียวนี่แหละที่เสียนะครับเครื่องนี้ เพราะว่าตัวนี้ ผมได้ใส่ IC เข้าไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว LA 78045 ใส่เข้าไปก็ใส่ตัวเดียวเนี่ย ก็ได้เลยนะ R พวกนี้ก็ไม่ได้ขาดนะครับเพื่อนๆ แต่โอ้ทำไมมันร้อนถึงขนาดว่าจะต้องใส่ตัวนี้เนาะไฟมันเกินหรือเปล่านะ <laughs> นะครับผมยังไม่ได้วัดดู โอ้นะครับบางทีก็ไฟเกินนะบางทีเนาะไฟมันเกินป้อนเกินมาก็ร้อนได้เหมือนกันนะเพื่อนนะ เดี๋ยวนี้อากาศร้อนนี่ก็ฝนก็ไม่ค่อยตกเลย นะครับกรกฎาแล้วนะครับเดือนนี้ ฝนก็ไม่มานะ เห็ดใหญ่ๆก็เยอะเลยวันนี้นะครับวันนี้ก็วันที่บันทึกไว้ในความทรงจำนี่ก็วันที่7แล้วนะครับ7ปะวะวันที่5เนาะที่5 5 เดือน 7โอ้ผมก็มองดูคอมพิวเตอร์ผม มันเป็น75อะไรเนี่ย จริงๆมัน5 เดือน 7นะครับวันที่5นะครับวันนี้วันจันทร์นะครับจันทร์ที่5กรกฎาคมนะครับ เดี๋ยวมาดูไฟเลี้ยงกันสักหน่อยนะเพื่อนเดี๋ยวดูไฟเลี้ยงก่อนดีกว่าว่าทำไมมันเกินหรือเปล่ามันถึง ต้องมีเนี่ย ไฟเลี้ยงว่าตรงนี้นะครับตรงไดโอดนะครับนะครับ เท่าไหร่นะครับเพื่อนว่าได้เท่าไหร่ ร้อยเท่าไหร่120 119 119 120ก็ประมาณนี้เนาะมันก็ไม่ได้เกินนะเนาะ นะครับ ไฟเลี้ยงเวอร์นะก็ดูตรงนี้นะเพื่อนนะ โอ้ด้านไหนวะด้านนี้ตัวนี้ลบ16 โวลต์นะลบ16บวก16นะครับในส่วนของเวอร์นะ LA 78045ใส่ไปเรียบร้อยแล้ว ก็นิ่งนะไม่ได้ร้อนเลย นะครับแล้วก็คงจะดูภาพนะครับ นะครับเพื่อนๆมีปัญหาเกี่ยวกับการซ่อมเวอร์ก็แต่ละรุ่นก็ทำไว้เยอะอยู่นะครับในส่วนของ ซัมซุงเนี่ยครับ ทำไว้เยอะอยู่รุ่นนี้ก็น่าจะมีแล้วล่ะตัวนี้ก็เป็นเก็บตกไปนะครับ ตัวนี้จอ slim ป้าท่านใดถามว่าจอ slim คืออะไรจอ slim คือจอที่ ตูดมันจะสั้นๆหน่อยนะป๋านะตูดมันจะสั้นๆหน่อย ตูดของจอภาพมันจะสั้นๆหน่อยนะครับ นี่นะ รูปทรงลักษณะจอภาพมันจะเป็นอย่างนี้นะป๋านะ มาถึงนี่ปุ๊บมันจะสั้นๆหน่อยถ้าเป็นจอปกติแล้วมันจะยาวออกมาหน่อยนึงเนี่ยมันจะยาวมาอีกแต่ว่าจอ slim มันจะเป็นอย่างนี้มันจะสั้นๆหน่อยนะจากนี้มานี่ นะครับ <laughs> เขาเรียกว่าจอ slim นะแบบนี้เป็นจอแบนจอ slim นะครับจอบางว่าจะไปคักลายนี่ครับ มันเป็นทีวียุคก่อนจอ LCD ถ้าใครมีทีวีแบบนี้จอแบนนี่คักหลายนะครับโอ้ยจอแบนประมาณเนี้ยนะครับภาพ ในช่วงนี้เรื่องทาก็ซ่อมเสร็จแล้วล่ะนะครับเหลือแต่ลองภาพเดี๋ยวนี้หน้าจอขึ้นไม่มีสัญญาณแล้วล่ะนะครับ ยังไม่ได้ต่อสัญญาณสัญญาณใส่เข้าไปเลย โอเคนะครับก็น่าจะไม่มีอะไรมากมายนะ จุดบัตรคีย์อะไรต่างๆก็ดูสวยงามดีนะครับ ก็คงจะโอเคนะครับทีนี้มาดูภาพกันนะครับ ก็ใส่ซีเบอร์เข้าไปนะครับก็เต็มจอขึ้นมาแบบนี้ ดิ้นดุกๆดักๆอยู่ด้านข้างนี่เองอันนี้อ้าวว่ากันไปนะครับนี่เห็นไหม ตามขอบภาพขอบจอนี่เล่น L อยู่เนี่ย นี่ก็ไม่จบอีกนะครับยังมีอีกอาการหนึ่งอีกสอดแทรกกันอยู่นี่ เนี่ยดูเนี่ยเห็นไหม แล้วทีนี้ภาพก็ดิ้นเนี่ยทีนี้ แต่ภาพออกมาชัดเจนดีนะครับภาพก็เต็มจอแล้วแต่นี้มันมาเนี่ยอีกอ่ะเงี้ยวเงี้ยวเงี้ยวอยู่นี่ โอ้ย อากาศก็ร้อนจริงร้อนจังนะครับช่างวิทย์ เลิงนกทาก็ค่อนข้างที่จะไม่ไหวนะ ภาพก็ออกมาสวยงามดีนะครับ ไอซีเบอร์เสียไปนะครับ ในส่วนของภาพบูมมันเป็นที่การเปลี่ยนไฟแบกมาไม่ถูกเบอร์นะ ก็เลยได้แก้ไขวงจร สักเล็กน้อยแต่ว่าเพื่อนๆก็คงจะไม่ได้พบเห็นอาการนี้หรอกนะครับ เพราะว่ามันนานๆทีมถึงจะมีการเปลี่ยนผิดเบอร์มาครั้งหนึ่งนะครับ ก็ซ่อมให้ตามปกติก็เปลี่ยนเบอร์นะครับเพื่อนจบแล้วนะครับนะ อาการนี้แหละ เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับคลิปนี้ก็คงจะต้องลาจากไปสวัสดีครับ